สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การดูดวงกับป้าแว่นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงประจำเดือนตุลาคม หรือเดือน สิบ ว่าคนเกิดวันที่ไหนบ้าง ที่ในเดือนนี้จะมีเรื่องดีๆเข้ามา โดยเฉพาะสี่ด้านสำคัญคือการได้รับโชคก้อนใหญ่ การปลดหนี้หรือหมดภาระ การงานที่พุ่งแรงแบบก้าวกระโดด และเรื่องความรักที่ได้เจอคู่ถูกใจ หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเดือนตุลาคมถึงสำคัญ ก็เพราะเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่พลังธาตุทองทำงานเด่นชัด เป็นพลังที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง การปิดเก่าเปิดใหม่ และการรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต ใครที่กำลังรอการเริ่มต้นใหม่ จะได้เห็นสัญญาณที่ชัดเจนมากขึ้น เริ่มกันที่กลุ่มแรก คือคนที่เกิดวันที่ ห้า วันที่ สิบสี่ และวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงการเงินเปิดกว้างมาก คุณมีโอกาสสูงที่จะได้ลาภลอย ได้เงินก้อน หรือได้สิ่งของที่มีมูลค่ามากโดยไม่คาดฝัน ยกตัวอย่างเช่น อาจมีคนคืนเงินที่คุณแทบลืมไปแล้ว มีคนมอบของขวัญใหญ่ หรือบางคนอาจได้ผลตอบแทนจากการลงทุนที่ไม่คิดว่าจะได้เร็ว นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ว่าคนใกล้ชิดอาจเข้ามาช่วยเหลือเรื่องการเงิน บางคนหนี้ที่ค้างอยู่ จะมีคนช่วยผ่อนหนักเป็นเบา ถือเป็นเดือนที่คุณสามารถยิ้มได้กว้างขึ้น เพราะเรื่องการเงินเข้ามาเติมเต็ม ต่อมาคือกลุ่มคนเกิดวันที่ สอง วันที่ สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเก้า กลุ่มนี้เดือนตุลาคมจะเน้นไปที่การปลดหนี้ และการคลี่คลายภาระที่สะสมมานาน หลายคนอาจกำลังรู้สึกว่าชีวิตหนักอึ้ง เพราะเรื่องหนี้สิน แต่เดือนนี้คุณจะเริ่มเห็นทางออก บางคนได้เงินมาก้อนหนึ่งมาชำระหนี้สำคัญ บางคนเจรจากับเจ้าหนี้แล้วปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ ทำให้จ่ายเบาลง และมีโอกาสหายใจได้สะดวกขึ้น เหมือนยกภูเขาออกจากอก ป้าแว่นอยากจะบอกว่าสำหรับคนกลุ่มนี้ เดือนนี้คือการได้เริ่มต้นใหม่จริงๆ เป็นการปิดบัญชีเก่าเพื่อเปิดประตูใหม่ของชีวิต ถัดมาคือคนเกิดวันที่ แปด วันที่ สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้ถือว่าดวงการงานของคุณมาแรงสุดๆ ใครที่รอโอกาส โปรเจกต์ใหญ่ หรือการเลื่อนตำแหน่ง เดือนนี้เป็นเดือนที่ใช่ คุณอาจจะได้รับการมอบหมายงานสำคัญที่คนอื่นทำไม่ได้ หรือมีโอกาสได้แสดงฝีมือ จนเจ้านายมองเห็นชัดเจนมากขึ้น บางคนอาจได้รับข่าวดีเรื่องเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน หรือได้งานใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการก้าวกระโดดในสายงาน ป้าแว่นอยากย้ำว่ากลุ่มวันนี้ควรตั้งใจทำงานให้เต็มที่ เพราะสิ่งที่คุณลงแรงไป จะส่งผลตอบแทนมหาศาลในอนาคต และสุดท้ายคือกลุ่มคนเกิดวันที่ สาม วันที่ สิบสอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ สามสิบ กลุ่มนี้เดือนตุลาคมเน้นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ และการเจอคู่ คนที่โสดมานานอาจมีคนเข้ามาทำให้หัวใจเต้นแรง และไม่ใช่แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่เป็นคนที่สามารถสานสัมพันธ์จริงจังได้ ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ความรักจะก้าวหน้าไปอีกขั้น มีการพูดคุยวางแผนอนาคต บางคู่มีโอกาสขยับความสัมพันธ์ไปสู่การแต่งงาน หรือการสร้างครอบครัวสำหรับคนกลุ่มนี้ เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ความรักจะอบอุ่น และมีพลังบวก จะเห็นได้ว่าในเดือนตุลาคมนี้ แต่ละกลุ่มวันเกิดก็มีเรื่องเด่นที่แตกต่างกันออกไป คนหนึ่งได้เรื่องเงินก้อน คนหนึ่งได้ปลดหนี้ อีกคนการงานพุ่งแรง และอีกกลุ่มได้เจอคู่ถูกใจ ป้าแว่นอยากให้ทุกคนลองสำรวจดูว่า วันเกิดของคุณอยู่ในกลุ่มไหน และเรื่องราวดีๆ ที่เล่ามานี้ตรงกับชีวิตจริงของคุณหรือไม่ สิ่งสำคัญคือ ไม่ว่าดวงจะส่งเสริมด้านใด ป้าแว่นอยากให้ทุกคนใช้โอกาสนี้ในการต่อยอดชีวิต เช่น ถ้าคุณได้เรื่องเงินก็วางแผนเก็บออม ถ้าคุณได้เรื่องหมดหนี้ก็อย่าก่อหนี้ใหม่ ถ้าคุณได้งานใหญ่ก็ตั้งใจทำเต็มที่ และถ้าคุณเจอคู่ก็เรียนรู้กันอย่างจริงจัง เพื่อให้สิ่งดีๆ อยู่กับคุณไปนานที่สุด ทั้งหมดนี้คือดวงเด่นของคนที่เกิดในแต่ละวันที่ป้าแว่นหยิบมาเล่าในเดือนตุลาคม ขอให้ทุกคนมีเดือนที่เต็มไปด้วยพลังบวก เจอโอกาสที่ดี และก้าวต่อไปในชีวิตด้วยความมั่นใจนะคะ